กันเลยเอ้าตัวนี้มันดึงไปแล้ว ตัวอะไรเนี่ยตัว ขามาด้วย ขามาด้วย เดี๋ยวครับผมชื่อครับ วันนี้
ชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อเนื้อครับ
แพนเธอร์ครับ
ดูน้องผมเหมือนครับ
นี่ชื่อน้องอะไรนะครับ
เอเธอร์ครับ
น้องเอสเธอร์ใช่ไหมวันนี้เราจะมาทำอะไรกันน้องเอสเธอร์
วันนี้เรามาอยู่คาเฟ่ชายเดี๋ยวไปกันไป
คาเฟ่สัตว์ใช่ไหม
ครับเดี๋ยวไปกันไป
ไป ลุยไปเลยไหม
รู้รู้ไหมครับสนุกมาก วันนี้เราอยู่ที่มินิมอลคาเฟ่นะครับ
โอ้โหมีอะไรเจ๋งๆครับ
ที่นี่มีงูครับ
มีงูหลามกับอะไรบ้าง
กบเลี่ยมหลาม
ฮะ
กบเลี่ยนหลาม
คืออะไรอะ
ไปเป็นเรื่องการ์ตูนเขาแต่ว่า กบเลี่ยนหลามเว้ยงูหลามเหมือนว่ากบเลี่ยนหลามเลยอะ มาดูครับจะได้ทำแบบออกมา เอ้า
นี่คือตัวอะไรเนี่ย
มันอยู่ นี่กิ้งก่า
อ่านว่าอะไรอีกัวน่า
อีกัวน่าอ้าวแล้วมันอยู่ไหน
อ๋อมันน่าจะนอนหลับอยู่บนต้นไม้หรือเปล่าพันเธอ
เรามาให้อาหารกระต่ายกันนะครับเดี๋ยวผมให้ลูกตัวนี้ก่อน ผมว่าน้องชอบกินอู้
โอ้น้องชอบกินไหมคะ
โอ้ ตัวสีขาวน่ารักไหมแพนเธอร์
โอ้แต่ละตัวชอบกินเหมือนกันเลย
เอ้าตัวนี้มันดึงไปเลยครับ
อืม
โอ้โหเนี่ยกินเก่งมากเลย
ดูดิ
อือฮึ
โอ้ยมันก็จะถึงมือผมแล้ว
โอ้น้องน้องน้อง
งั้นก็ต้องเอามือออกไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนงับมือเข้าใจไหมครับ
เอ้ยผมเจออีกตัวหนึ่งมันก็สงสารมาก
อืมมันเข้า
มันอด
สงสัยมันอิ่มแล้วมั้งตัวนั้นนะเธอระวังมือตัวเองนะ
โอ้ ชี้เหรอคะ
เอเธอร์
ตัวนั้นอ้วนมาก
เอเธอร์แบบโอ้โหโอ้โหชอบชอบ
<laughs> เอเธอร์เอเธอร์ตื่นเต้นกับกระต่าย
กระต่ายที่เอเธอร์ชอบใช่ไหม
อ๋อ
น่ารักไหมครับ
แต่เดี๋ยวจับเขาเสร็จแล้วก็ต้องไปล้างมือนะคะ
ต้องไปล้างมือใช่ไหมครับ
เย้
มันเป็นยังไงเหรอเอเธอร์
ผมชอบกระต่าย
อ่ะ bye bye กระต่ายยังไงคะ bye bye อ่ะ bye bye ยังไงคะ bye เอาเอาจะเล่น
bye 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 กระต่าย bye bye กระต่ายก่อนเลย bye หรือว่าจะสวัสดีค่ะกระต่าย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้แสดงว่ามันแบบชอบผมมากอ่ะ
มันเชื่องมากเลยใช่ไหมเนี่ยน่ารักจังเลย
มันชอบผมมากว่าผมให้อาหาร
<laughs>
เจอโอ้
โอ้ยืนยืนยืนออกมายืนสวัสดีแล้วเห็นไหม
สวัสดีค่ะ เอ๊ะโดนโดนกินค่ะ
นี่นี่นี่มันปุย
อ่ะ
โอ้โหมันชอบมากเลยนะเนี่ย
เมื่อกี้มันดมเท้าผม นี่ นี่นี่นี่
ไป let's go
bye
บายบาย กระต่าย
bye bye
นี่ครับ นี่ครับดูสิครับงูเหลือง
ไหน
นี่ครับ งูเหลือง เข้าไปอยู่เนี่ย
โอ้โหตัวใหญ่มากเธอตัวใหญ่ขนาดไหนมาเทียบกันดูสิ
ผมว่านะ
นี่คืองูหลามเขาชื่อว่างูหลาม
ตัวนี้คืองูเหลือง
นี่เขาเรียกว่างูหลามมันเธอเนี่ยมันนอนหลับอยู่
เล่นเข้าไปได้ไหม ผมว่าแล้วมันเข้าไปไม่ได้
มันตื่นแล้วเหรอ
มันตื่นแล้ว
นี่ไงเขาบอกถึงเขาถึงบอกไงว่าให้เฉพาะเจ้าหน้าที่เข้าไป Oh my god
เป็นตัวใหญ่ เฮ้ย กรงอะไรเนี่ยกรงงู เฮ้ยผมเจอแล้วครับ ตรงนู้นครับเห็นไหมครับ
ก็มี
เดี๋ยวว่านะผมว่านะ
ตัวนี้คืองูบอล
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไพทอน
โอ้โหตอนนี้มันตอนนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วเห็นไหมครับมันขยับ
เฮ้ยมันตื่นแล้วมันสงสัยมันจะไปหาอะไรกินแน่เลยมันเถอะ
เดี๋ยวผมไปบอกเจ้าหน้าที่ก่อน
ฮะ
ว่ามันตื่น
ทำไมอ่ะ
ว่ามันหิว
มันหิวสงสัยต้องเอาแพนเทอร์ไปให้มันกิน
นานแล้วแหละ นี่สำหรับอะไรเนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่ครับเห็นเต่าไหมครับตรงนี้
นี่คือที่เลี้ยงเต่าเหรอ
อ่าเดี๋ยวผมจำได้ว่ามีที่ใหญ่กว่านี้ครับตามมา
มีเต่าตัวใหญ่กว่านี้เหรอ
อ่าฮะ นี่ไงนี่ไงเห็นไหมตรงตรงนี้ครับ
ไหน
ตรงนี้ตรงนี้ครับตัวใหญ่มากมาก
ไหนไหน ไหนคนดูมองไม่เห็นนะ
นี่ครับ นี่
เข้าไปดูสิ
เห็นไหมเห็นไหมครับตรงนั้นครับ
ว้า
มันกินอะไรอะคะ
ไหนครับลูกอ๋อมีเต่าตัวน้อยด้วยลูก
มันกินอะไร
อันนี้อาหารเม็ดแล้วก็พวกซากค่ะ อ๋อ
ไอ้มันขึ้นมาแล้ว
อันนี้มากินยังยังไม่มีอาหารของหนูลูก
ตัวนี้โอ้ตัวนี้
อันนี้นี่นี่อ่ะน้องให้เต่าอาหารเต่าแพนเทอร์
อือหือกินเหม็นเออมาก กินเหม็นเออมาก
เต่า แพนเทอร์ครับนี่เขาเอาอาหารเต่ามาให้เลยลูก
เพิ่มมา
หืม มันมามันมาแล้ว
ก็ให้ทีเยอะๆหน่อยหลายๆเม็ดหน่อยลูกเขาจะได้ไม่แย่งกัน
เฮ้ย ชื่อเก่งอ่ะ
กินแล้ว
เออแต่ได้ว่าสงสารตัวเนี้ย
มาแล้วเต่ายักษ์
ขามาด้วย อาป้ามาด้วย
เอาไปเธอไปดูนี้
โอ้โห
แต่อย่าเอามือไปใกล้ๆผักนะ
แต่ห้ามเอามือเข้าไปใกล้มันนะป๊าป๊าใช้กล้องเอา
อ้าเฮ้ยดูดู
ตัวนี้ใหญ่ที่สุดแล้วตัวเนี้ย
ทำไมอ่ะมันใหญ่ที่สุดเหรอ
อือหือตัวนี้ใหญ่ที่สุดนี่โอ้โหดูสิ
เดี๋ยวผมคอเดินเอ้ยผมอ่ะ แล้วผมเดินมาอ้อมแล้วก็แบบพี่เขา
อ่าได้ได้
โอ้โหโอ้โห
เอาสิดูสิ
โอ้โห
แล้วให้กินพร้อมกันเลยน้องจะไม่กิน
อ๋อ มาเร็วมามาเร็ว
มันแสดงว่ามันกลัว
อือหือ แพนเธอร์แพนเธอร์กลัวไหม
ผมว่านะ
ดีดี
เอเธอร์กลัวไหมคะ
แพนเธอร์กลัวเต่าไหมเธอระวังนะ เอเธอร์เอเธอร์กลัวเต่าไหม
กลัวเต่าไหมคะ
อ่ะ
เงียบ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 
นี่ไงเธอเธอผมเสีย
ดูสิ เต่าตัวใหญ่กว่าเอสเธอร์อีกเนี่ยฮะ
เนี่ย
เต่าตัวใหญ่กว่าเอสเธอร์อีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมคะ
ดูดีกินใหญ่เลย
อืมปกติก็ให้เขาทานผักแบบเนี้ยเหรอคะ
กำลังสงสัยกล้องอ้าวไม่ใช่อ๋อ
ทานวันละกี่มื้อคะน้อง สอง
ชึบกับชึบ
อืม
ต้องให้ยาวๆลูกเดี๋ยวมือเดี๋ยวมือจะโดนกัดนะ
เดี๋ยวเขางับไวนะเป็นเธอ ดูสิ
<laughs> ตัวนี้ตัวใหญ่แล้วไม่ให้แล้ว ตัวใหญ่สุดแล้ว ให้ตัวนี้ให้หมดเลยนี่ครับไก่ครับ
อะไรนะ
ไก่ครับ
อ่าไก่นี่คือโอ้โห เหมือนไก่มายืนต้อนรับเพนเทอร์อยู่เลย จึ๊บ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  อุ้ยอุ้ยเพนเทอร์เพนเทอร์เพนเทอร์ทำหัวเหมือนไก่ได้ไหมไก่ทำหัวทำท่ายังไง
ตัวเนี้ยตัวนี้น่ารักครับโอ้ยตัวนั้นน่ารักตัวนั้นน่ารัก
อ๋อ
เดี๋ยวว่าตัวดำนี่น่าเกลียดครับ
ดูสิน้อง น้องสงสัยน้องไม่เคยเห็นไก่ เพนเทอร์ อธิบายซินั่นคือมีไก่อยู่กี่ตัวในนี้
ประประมาณห้าตัวครับ
มีห้าตัวมันชนิดเดียวกันหรือเปล่าหรือว่ามีตัวไหนที่แปลกๆเหรอ
ตัวดำครับ
ตัวดำเหรอตัวนู้นเหรอ
แปลกมาก
เซนเทอร์ชอบสีไหนที่สุด
เอ้ย ชอบสีตัวขนปุยครับ
เฮ้ย ตัวตัวนี้เนี่ยประหลาดกว่าอีกเนี่ยดูตัวตัวสีเหลืองๆเนี่ยเห็นไหม มันคือไก่พันธุ์อะไรเนี่ย
ผมว่านะ
มาแล้ว
ตอนนั้นเหมือนใส่หมวกกันน็อกเลยครับ
เหมือนใส่หมวกกันน็อก
ผมว่านะตัวเนี้ยตัวนี้ตัวเนี้ยตัวนู้นครับตรงตรงงูน
อ่ะฮะ
น่ารักสุดครับ
น่ารักที่สุดเราก็ว่ามันดูสีเหมือนลูกไก่เลยเนาะตัวสีเหลืองๆใช่ไหม
อ่าฮะ
โอเค เราจะขึ้นไปข้างบนกันแล้วใช่ไหมไปสำรวจข้างบนกันพร้อมหรือยัง
ไป ครับไป
ตามไปตามเธอไป
ตรงนี้ครับขึ้นตรงนี้ครับสูงกว่าเดิม โอ้โหนี่คือเหมือนกับเป็นจุดชมวิวบนต้นไม้เลยใช่ไหม เอา ที่เดี๋ยวอีกหน่อยครับเดี๋ยวเขาสร้างทางเข้าตรงนี้ครับอีกเดี๋ยวอีกหน่อย
อ๋อ
ว่าตรงตรงนี้เป็นสำหรับเอาไว้ให้นั่งครับ
อ๋อตรงนี้ก็เอาไว้ให้นั่งนี่ใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
อ่าฮะ เดี๋ยวผมลอง ดูครับ อ๋อแบบเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าวเป็นเธอดูสิวิวดีมากเธอ
เดี๋ยวค่อย
โหป้าถ่ายจากมุมสูงลงมาเห็นไหม
ทุกคนครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งสีแดงทางซ้ายนะครับบาย
เอเธอร์
เอเธอร์ bye bye